สเก็ตบอร์ดแล้วก็เล่นให้เพื่อนๆดูสิคะอ่ะค่อยๆเล่นค่อยๆขยับทีละนิดนะ ใครซื้อให้คะลูก
คุณยาย
คุณยาย คุณยายทำไมใจดีแท้ ค่อยๆที่เล่นระมัดระวังนะ อ่ะเบาๆอ่ะ อ่ะพยุงพยุงเบาๆก่อนนะ อ่ะค่อยๆขยับทีละนิดนะคะ อ่ะอ่ะเล่นสเก็ตบอร์ดต้องต้องมีอะไรนะคะลูก safe
เซฟตี้
safety ก็จะมีอะไรมั่ง safety
มีหมวกมีมือ มีข้อศอกมีข้อศอกมีหัวเข่า มีหมวก
เออ มีหมวกใช่ไหมหมวกกันน็อกใช่ไหม อ่ะโอเค อย่าไปเหยียบตรงนั้นนะอันตราย ถ้าเหยียบตรงนั้นอันตราย เออค่อยๆพยุงที่ฝึกฝึกเล่นค่อยๆพยุงนะ นั่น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 เออค่อยๆฝึกเล่นจับผนังค่อยๆฝึกก่อนนะคะ อันตรายถ้าเล่นไม่เป็นแล้วมันอันตราย
อันนี้ไปก่อนเลย
เออนี่ ไม่เอาโอ้ อ่ะ อ่ะมาดูสิมาดูสิขยับทีละนิดนะ ขยับทีละนิดนะคะ ค่อยๆเบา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 ๆเก่งมากค่ะเออเบาๆเก่งมากค่ะลูกดีมากเลย
หนูสู้อยู่แล้ว
อ่ะดีมากเลย ดีมากเลย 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 อันนี้เป็นการฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหม เออถ้าเล่นเราเพื่อนๆต้องระวังด้วยนะ ต้องมี safety ด้วย มี safety ระวังพยุง ฝึกเล่นทีละนิด พยุง อ่าอ่าขยับขยับนิดนิดอ่าดีแล้วค่ะลูกอ่ะขยับนิดนิดให้พยุงตัวนะลูก โอ้แบบนี้แบบแบบนี้เขาแบบว่าเล่นอะไรเนี่ย ฮะ ฮะเล่นอะไรนะคะ อ่า มาดูสิ ฝึกสเก็ตบอร์ดกับหนูไอริณ ฝึกสเก็ตบอร์ดกับหนูไอริณอ่ะค่อยๆพยุง อ่า นั่นๆระวังนะคะ ระวัง ระวังเลยอย่าไปเหยียบตรงปลายนะคะ ลูกตรงปลายอันตราย อ่าตรงปลายนี่อันตราย อ่า มาดูสเก็ตบอร์ดหนูไอริณที่รูปอะไรมาดูซิให้เพื่อนๆดูซิรูปอะไรเขาเรียกรูปอะไร มาโคนี่ใช่ไหม มาโคนี่สเก็ตบอร์ดเอาได้ดูหมวกสิได้ดูหมวกให้เพื่อนๆดูสิมีหมวกด้วย มีหมวกแล้วมีอะไรสนับมือ แล้วก็มีสนับเข่าใช่ไหมคะสนับเข่าสองข้างเลย เป็นการ safety อ่า เดี๋ยวหนูไอริณจะมาเล่นให้ดู ระวังอันตรายด้วยนะคะเพื่อนๆ อันตรายนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า บ๊ายบายเพื่อนก่อนอ่ะฝึกก่อน บ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย